I T Corner.
ค่ะก็มาสู่ช่วงที่ สาม ของรายการแล้วกับช่วง ไอ ที Tip ค่ะ จะเป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ เกี่ยวกับเทคนิคต่างๆด้าน ไอ ที ที่นำมาฝากท่านผู้ชม ส่วนจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไปติดตามชมค่ะ
ไอ ที Tip วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเสียงแปลกๆในโน้ตบุ๊กว่ามันเป็นเสียงปกติหรือเสียงที่มีปัญหา หลายๆท่านที่ใช้งานโน้ตบุ๊กก็มักจะได้ยินเสียงแปลกๆจากโน้ตบุ๊กของท่านกันบ้างนะครับ แต่เสียงที่ดังขึ้นมานั้นมีทั้งปกติและไม่ปกติ ซึ่งเสียงที่ออกมาก็แตกต่างกันไปตามแหล่งกำเนิดเสียง ซึ่งเราไปทำความรู้จักกันสักหน่อยครับว่าเสียงไหนปกติและเสียงไหนมีปัญหา มาดูเสียงที่ปกติกันก่อนเลยนะครับ พัดลมระบายความร้อน หลักการของพัดลมคือหมุนใบพัดเพื่อช่วยในการระบายความร้อน ยิ่งเครื่องร้อนก็ยิ่งหมุนเร็วครับ เสียงก็จะดังเป็นธรรมดานะครับ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจ แต่ถ้าเมื่อใดพัดลมไม่หมุน หรือไม่มีเสียงเลยให้เข้าศูนย์เลยนะครับ เพราะพัดลมไม่หมุน เครื่องอาจจะพังแทนได้ ฮาร์ดดิสก์อุปกรณ์นี้แม้ปกติไม่ควรจะเกิดเสียเท่าไหร่ แต่ถ้าทำงานหนักๆจะมีเสียงบ้างก็เป็นธรรมดานะครับ เพราะภายในฮาร์ดดิสก์คือจานเก็บข้อมูลที่หมุนอยู่ตลอดเวลา ยิ่งอ่านเขียนข้อมูลมากๆ ก็ยิ่งหมุนเร็ว แต่ถ้าดังเกินไปหรือดังๆหยุดๆแบบแปลกๆ ต้องรีบแก้ไขนะครับ ดี วี ดี Drive หลักการเหมือนฮาร์ดดิสก์ครับ เวลาอ่านแผ่นใหม่ๆ Drive จะหมุนเร็วมาก ทำให้เกิดเสียงดังพอสมควร แต่ถ้าไม่ได้อ่านแผ่นหรือเอาแผ่นออกไปแล้ว ก็จะเงียบไปเองครับ อุปกรณ์สามตัวในโน้ตบุ๊กที่จะมีเสียงดังบ้างก็ไม่แปลก ซึ่งถ้าเป็นเสียงจากพวกนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นปกติ ส่วนการเช็คเสียงที่ไม่ปกติ ถ้ามีเสียงดังจี๊ดจี๊ดเหมือนไฟฟ้าจ่ายเกิน หรือจ่ายไม่สม่ำเสมอ อาจจะมีปัญหาเรื่องภาคจ่ายไฟ เสียงฮาร์ดดิสก์ที่ดังแบบกระตุก หรือดังมากแต่อาจเปิดไฟในฮาร์ดดิสก์ไม่ได้ ช้ามาก
แนะนำให้เข้าศูนย์บริการก่อนเลย
ลำโพงเสียงแตก ซึ่งมันจะเกิดขึ้นเมื่อเปิดดังมากๆ แต่ถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆ
แนะนำให้เข้าศูนย์ซ่อมก่อนเลย
เสียงกรอบแกรบตามรอยต่อของบอดี้ ซึ่งแสดงว่าบอดี้ประกอบไม่สนอง หรือเกิดการแตกหัก หลักๆ ถ้าเสียงที่ดังออกมาจากตัวเครื่อง ไม่ใช่เสียงปกติที่เราเจอกันทุกวัน เช่น เสียงไฟฟ้าดังจี๊ดจี๊ด หรือเสียงอื่นๆที่หาสาเหตุไม่ได้
แนะนำให้เข้าศูนย์ซ่อมก่อนเลย
ใหม่ๆอาจจะซ่อมได้ทัน ถ้าทิ้งไว้นานๆ อาจจะส่งผลต่อแผงวงจร หรืออุปกรณ์อื่นๆในระยะยาวได้ครับ ชาว ไอ ที ทิปท่านใดที่ใช้โน้ตบุ๊กอยู่แล้วก็อย่าลืมเช็คความผิดปกติและแก้ไขไว้แต่เนิ่นๆนะครับ